ทำไมยางามิไทจิเรนเจอร์โคโรโบจากโคโรโบดิจิมอนแอดเวนเจอร์01 ถึงไม่ติด meta ระดับ top ตำนาน ทั้งๆที่เป็นตัวชนยืนถึกยืนทน แถมมีหยุด 5 วิตาม meta ครบถ้วน สวัสดีครับมาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินของคุณ เราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100%จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับ วันนี้อยู่ในช่วงเข้าสู่ปลายเดือนกรกฎาคมเดือนฤดูร้อนที่กำลังจะเข้าสู่เดือนเลขคู่อีกหนึ่งครั้งกับโคราโบในเดือนสิงหาคม และในวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับเรนเจอร์โคราโบที่ผ่านมาสำหรับยางามิไทจิที่ผมพูดนักพูดหนาแล้วเฮ้ยเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมันเก่งอย่างงู้นมันเก่งอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายดันไม่ติด meta หลายคนน่าจะมีคำถามสงสัยว่าพี่แล้วอย่างนี้ผมควรใช้ไหมมันยังเก่งหรือเปล่าและทำไมท็อปตำนานถึงไม่เอามาใช้งานกันอันดับแรกก่อนเลยทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันอยู่แล้วนะครับว่าเหล็กระดับท็อปตำนานเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นคนคนหนึ่งแล้วกันที่ติดมาเสมอๆทุกสัปดาห์และเป็นโนหนึ่งในไทยของเราเลยก็ว่าได้สำหรับคุณวัดนั่นเองนะดูจากทีมของคุณวัดก็ได้นะครับไม่มีการใช้ยางามิไทจิแต่อย่างใดเลยนั่นเองนะลองสับเปลี่ยนไล่ดูแต่ละทีมดูมีไหม ทีมนี้มีให้เห็นอยู่ครับผมแต่เป็นทีมที่ใช้ตัวบินซึ่งต้องการตัวชนจำนวนมากๆเอามารับยืนชน damage เพื่อให้ตัวบินบินไปตีป้อมได้แบบสบายใจนั่นเองนะก็จะเห็นยางามิไทจิเป็นตัวชนอีกหนึ่งตัวคือใช้ตัวชนเยอะมากๆครับผมกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4แล้วก็5 6 ตัว 7 ตัวกันเลยทีเดียวมีตัวปวดรถข้ามอีกซึ่งเป็นสายพลังเหมือนกันโอ้โหคือใช้เยอะจริงนะพลังแทบจะล้วนๆเลยนะครับและมีอีกไหมในทีมอื่นๆนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นอีกเลยนอกจากทีมที่ใช้ตัวบินอย่างเดียวนั่นเองโดยทีมรับของคุณวัดที่เรามองเป็นทีม meta อยู่เสมอๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไม่มียางามิไทจิโผล่มาเลยแม้มันจะเป็นตัวชนสุดแกร่งสุดถึกแถมยังมีหยุด 5 วิในความสามารถ 9 ดาวอีกด้วยแล้วทำไมมันถึงได้รับเลือกแค่ไปใช้กับทีมตัวบินล่ะทีมตั้งรับ meta แบบนี้ทำไมเขาไม่เลือกมาใช้เขาเลือกใช้เป็นอนุบิสเป็นนาฬิกาปู่และก็เป็นอควาแทนพอมองภาพรวมทีม meta เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นว่าเฮ้ยตัว damage เนี่ยเยอะนะ ดูสิบาร็อกตัว damage ใช่ไหมแล้วมีใครอีกเมงูมินตัว damage ครับรูเดียตัว damage ครับผม damage หลักๆในปัจจุบันที่นิยมใช้กันจะเป็นทั้งหมด 3 ตัวนี้ ส่วนตัวอื่นเป็น damage เสริมเพิ่มเติม เริ่มจากตัวของไมกี้มันมี buff reset และ debuff ที่ดีมากในการลดหลบ skill ของศัตรูถึง 50% และ damage นี้ใช้เป็น damage สะสม เสริม damage พวกตัวไหวพริบที่เป็น damage หนักๆได้ ถัดมารีไวท์ผมตัวนี้มีทั้งหยุด 5 วิเหมือนกับไมกี้เมื่อสักครู่นี้ด้วย แถมมี damage ธาตุไฟ แถมมี buff วิ่งไวอีก และยังมีขัด heal เลือดเป็น debuff ที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลย และปิดท้ายด้วยตัวของอาควาทำไมถึงเลือกความไม่เลือกใช้ไทจิล่ะ สายพลังก็สายพลังเหมือนกัน ยืนถึกยืนทนก็เหมือนเหมือนกัน หยุดหน้าวิก็มีเหมือนกันอีกต่างหาก แล้วทำไมอาควาถึงได้เป็นผู้ถูกเลือกแต่ไม่ใช่ไทจิล่ะคำตอบหลักๆ ง่ายๆเลยนะผมเราลองมองตัวของอาควาดูนิดนึงอาควาหลักๆเอกลักษณ์ของมันเลยก็คือมันมีการใบ้ มันมีการขัดฮิวเลือดของศัตรูแม้จะไม่มี damage ก็ตามแต่ ส่วน skill buff มันก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีสำหรับสายพลังอยู่แล้วคล้ายๆกับยางามิไทจิเลยอันนี้เลยไม่มีความแตกต่างกัน หยุด 5 วิมีเหมือนกัน อันนี้คงไม่ต้องพูดถึง แต่อความันมีสร้างร่างโคลนอยู่ในความสามารถ 9 ดาวนั่นเอง ต่างจากยางามิไทจิที่ความสามารถเปิดเป็นออกปฏิบัติการ stun ใบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเอง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ combo หลักในปัจจุบันที่คนใช้กันมักจะเป็นผลพลอยได้จากการเลือกหยิบจับมาใช้งานมากกว่านั่นเองทำให้อควาเนี่ยใจความหลักที่ได้รับเลือกเลยก็คือมันมีขัด heal ศัตรูเหมือนกับรีไวที่จะช่วยให้ศัตรูไม่สามารถได้ heal ได้เป็น debuff ที่ดีอันหนึ่งและช่วยส่งต่อให้ ranger damage สายพริบหลักๆในทีมของเรา 3 ตัวเนี่ยมันลง damage ตู้มเดียวและหายไปได้เลยเพราะว่าศัตรูไม่ได้รับ heal เลือดนั่นเองประกอบกับร่างโคลนที่ทำให้หยุด 5 วิติดได้ดีมากขึ้นเพราะจำนวนที่ปล่อยออกมามันจะมีเยอะมากๆและแต่ละตัวหลีกเท่านั้นน่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าปล่อยตัว 1.8 วิเท่านั้น โอ้โห ปล่อย 1.8 วิแล้วยังได้ร่างโคลนและยังมีหยุด 5 วิอีก นี่แหละครับผมเป็นเหตุผลหลักที่ทำไมอควาถึงได้รับเลือก พอไปดูไทอามิไทจิกันบ้างสำหรับไทจิของเราเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยตัวมันเนี่ย buff คล้ายๆกับอควาเลยใช่ไหมครับผม แล้วก็ skill damage เนี่ยก็ธรรมดาธรรมดามี damage มีทะลุอมตะมี stun ใช่ไหมครับ แล้วก็มีหยุด 5 วิใช่ไหมซึ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยทุกคนน่าจะอ๋อกันในใจหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าผมอ๋อนะ เพราะว่ายางามิไทจิเนี่ยมันไม่มีเอกลักษณ์ในตัวมันเองเลย เอกลักษณ์คืออะไรเหรออย่างอควาเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกเนี่ยมันมีหยุด 5 วิคู่กับความสามารถร่างโคลนทำให้ปล่อยไวแล้วก็หยุด 5 วิแต่ได้ดีบวกกับมีขัดฮิวเลือดในตัวเอง แต่พอมายูยามิไทจิเนี่ยดูซิ skill buff เอ้าใช้อควาก็คล้ายๆกันไม่ค่อยแตกต่างกันใช่ไหม พอ skill ที่ 2 ปุ๊บ damage stun ทะลุตะผมไปใช้ของเมงูมินดีกว่าไหมคล้ายๆคลึงกันมี stun เหมือนกันด้วย ถูกต้องไหมครับผมไม่จำเป็นต้องหยิบยางมิไทจิมาใช้เพื่อใช้ skill นี้ก็ได้นะฉะนั้นทั้งสอง skill เนี่ยไม่มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวยางามิไทจิเลยถัดมาออกไปเป็นการ stun สายไหวพริบเนี่ยหลีกตั้งนานมันก็ใช้กันเป็นผลพลอยได้ถ้าหยิบจับมาใช้งานไม่ได้เป็น combo หลัก ส่วนหยุด5วิเป็น combo meta อยู่แล้ว แต่ว่าตัวอื่นที่มีออกมาเนี่ยก็มาเยอะแล้วแล้วก็หยิบมาใช้ combo อะไรกันได้เหมือนกันนั่นเอง เลยไม่มีความจำเป็นที่ต้องหยิบยางามิไทจิมาลงสนามเลย แต่ถ้าคนที่มีตัวน้อยเนี่ยก็อาจจะยังเห็นหยิบยางามิไทจิมาลงสนามได้อยู่นั่นเอง ถ้าจะให้สรุปใจความหลักง่ายๆ คือยางามิไทจินั้นไม่มีเอกลักษณ์ที่ทำให้เราเนี่ยที่เป็นผู้เล่นเลือกมันมาใช้งานนั่นเองนะครับ หลายคนก็อาจจะถามว่าเอาพี่แล้วตัวชนตัวอื่นมันมีเอกลักษณ์เหรอ เอามีสิเอาดูอนุบิสเป็นตัวอย่างอนุบิสมีเอกลักษณ์คืออะไร ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ตอบพร้อมกัน อัญเชิญโลงศพ2โลงตัวอื่นมีไหมสายพลังไม่มีครับผมสำหรับการอัญเชิญโลงศพ2โลงและอัญเชิญรัวๆ โดยที่อัตราการใช้ skill ที่เขาให้มาในร่าง9ดาวเป็น 100% นั่นเองครับทำให้มัน summon รัวๆ ได้ reset ปุ๊บ cooldown หายปั๊บมัน summon ต่อเนื่องโลงศพยืนกันเป็นฝูงเลยแม้โลงศพมันจะโดน nerf มันหนักมากๆแล้ว หรือแม้กระทั่งตัวโนบิสเองเนี่ยที่โดน nerf ความถึกมามากพอสมควรแล้วทำให้มันอาจจะไม่ได้ถึกจ๋ามากมายนักแต่เรื่องความป่วนต้องยกนิ้วให้มันและนี่ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ในตัวมันเองนั่นเอง แถมมันยังมีร่างโคลนมาช่วยเสริมอีกทำให้การใช้งานของมันเนี่ยปล่อยตัวเร็วมากอัญเชิญโลงศพได้อย่างรวดเร็วมายืนรับ damage ให้กองหลังเรายืนได้แบบสบายสบายนั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งนาฬิกาปลุกก็ตามแต่เนี่ยมันมีเอกลักษณ์อะไรนะหรอ มันเป็นตัว buff วิ่งไวครับผม มีขัด heal ศัตรูเหมือนกัน มี buff เกาะเลือดที่ตัวของอนุวิทย์ไม่มี เอามาช่วยเสริมทางซึ่งกันและกัน และแถมมันยังมีหยุด5วิที่เป็น combo meta ในปัจจุบันด้วย นาฬิกาปู่ก็เลยยังคงถูกเลือกใช้งานกันอยู่อีกยาวๆนั่นเองเพราะว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยว่าตัวมันเนี่ยมีทั้ง buff วิ่งไว มีทั้งหยุด5วิ มีทั้ง buff ก่อเลือดช่วยยืนค้ำรับ damage กับตัวอนุวิทย์ได้ดีมากๆ หรือแม้กระทั่งตัวที่ไม่มีอยู่ในทีมตั้งรับเนี่ยแต่ในเกมบุกมีอย่างแน่นอนครับสำหรับบราวยมทูตเนาะตัวนี้ก็มีเอกลักษณ์ในตัวของมันเหมือนกันเอกลักษณ์คืออะไรหรอตัวมันไม่ได้ buff หน้าป้อมนั่นเองครับนี่เลยเป็นเอกลักษณ์หลักสำคัญที่หลายคนเลือกใช้ในเกมบุกอย่างมาก ตัวหนึ่งใส่ buff วิ่งไววิ่ง speed แรงๆเช่นนาฬิกาปู่ buff 1.8 เท่า หรือยามาโตะ buff 1.9 เท่า ใส่เกียร์เพิ่มไปอีกโอ้โห buff ทีวิ่ง 2.2 เท่าอะไรอย่างนี้ก็มีให้เห็นทำให้บราวยมทูตเนี่ยได้ buff ปุ๊บวิ่งกินพื้นที่ไปจูดข้างหน้าเลยนั่นเองนะ และประกอบกับตัวมันเนี่ยมี barrier สมบูรณ์แบบที่ทำให้ 5 วินาทีแรกไม่ได้รับ damage ยืนกินพื้นที่ได้ ชิวๆ5วินาทีเต็มๆแถมหลังมานี้ตัวมันยืนถึกยืนทนได้ดีมากขึ้นถ้าหากมีตัวชนดีๆ buff ดีๆเกาะเลือดฮิวเลือดในทีมช่วยมันด้วยนี่บอกเลยว่ายืนกันทั้งวันพอพูดแบบนี้แล้วทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมยางามิไทจิเนี่ยถึงไม่ติดทีม meta ตั้งรับเนาะแต่ว่า meta เกมบุกเนี่ยอาจจะมีเห็นได้บ้างเกมรับก็มีเห็นได้บ้างเหมือนกันนะสำหรับคนที่อาจจะอยากหยิบมาเลือกใช้งานเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูทีมท็อปตำนานคนอื่นกันบ้างดีกว่าว่าคนไหนใช้อะไรกันบ้างคุณยูกะก่อนละกันคนแรกนะครับอันดับที่3ของสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมนี้เลือกใช้บราวมายากลที่ skill ต่างคล้ายกับตัวของยางามิไทจิเลยแต่ทำไมบราวมายากลถึงได้รับเรื่องมากกว่าล่ะทั้งที่หยุด5วิก็ไม่มีมีแต่แค่ร่างคนกับตัวหนึ่งที่มันไม่ได้ติดได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้นถ้าจำนวนตัวมันน้อยแต่ยางามิไทจิเนี่ยมี combo meta ในปัจจุบันอย่างหยุด5วิทำไมเลือกใช้มายากลมากกว่าล่ะอย่าลืมนะครับว่ามายากลเนี่ยมันมีเอกลักษณ์อย่างอื่นอีกนั่นคือ skill ที่1ครับผม damage 40 เท่ากระเด็นถอยหลัง skill นี้ทุกคนน่าจะอ๋อกันนะเวลาที่ผมพูดถึงเพราะ cooldown skill มันคือ3วินาทีทุก3วิมันจะผลักกระเด็น1ทีและผลักได้ถี่มากๆความถึกก็เหมือนกับตัวของยางามิไทจิเลยทำให้จุดประสงค์หลักของการที่คนหยิบตัวนี้มาใช้เนี่ยเพื่อเอามาดันระยะกินพื้นที่ให้ได้เร็วมากขึ้นทำให้คนเนี่ยยังคงเลือกใช้มายากลก็ยังมีพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปเลือกตัวยางามิไทจิมาลงสนามเพราะว่าเราก็ใช้ Ranger หยุด5วิตัวอื่นมาลงในทีมใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะไปกันต่อดีกว่าครับทีมอื่นมีทีมไหนใช้อะไรกันอีกบ้างไหนดูซิเอาเป็นคุณคนอะไรดีคุณแชงการีละกันนะเห็นชื่อกันบ่อยๆทีมนี้ครับเลือกเป็นอความาเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยอยากจะได้ตัวที่มีร่างโคลนบวกหยุด5วิปล่อยตัวเยอะทำให้ติดหยุด5วิได้ดีเป็นพวกที่อยากจะเล่น combo meta หยุด5วิกันเป็นหลักเลยถัดมาดูทีมอื่นกันต่ออีกดีกว่าเอาทีมไหนดีเอ่ยเอาคุณอาเรอีเอาท่านอาจารย์เราไหนดูหน่อยซิ ท่านอาจารย์ของเราครับนี่ตัวชนตัวเดียวโดดๆด้วยนะครับไม่ใช้อะไรเลยยังมิไทจิไม่ชงไม่ใช้ทั้งนั้นนะครับไหนดูซิมีใช้บ้างไหมในทีมอื่นๆเนี่ยนะโอ้โหใช้แต่ยามาโตะเนาะเน้นเอามา buff วิ่งไว 1.9 เท่าที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวมันและก็มียางามิไทจิโผล่มาเห็นครับและทีมนี้เห็นตัวของเจสน้ำเยอะแบบนี้แปลว่าทีมตี guild raid อย่างแน่นอนเอามาใช้ตี guild raid อย่างเดียวเลยปั้นซะอย่างสุดใช้แค่ guild war guild raid ไม่ไอใช้ใน PVP แต่ก็เข้าใจได้เนอะอย่างที่อธิบายกันไปทั้งหมดนะครับเรื่องเอกลักษณ์ของ Ranger เนอะยางามิไทจิเนี่ยมันใช้ตัวอื่นได้เหมือนกันนะมันไม่มีเอกลักษณ์ที่แบบเป็นตัวของมันเองที่แบบว่าเฮ้ยตัวอื่นไม่มีนะต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นมันถึงจะได้สิ่งนี้กลับคืนมานั่นเองเนอะทีมถัดมากันบ้างดีกว่าดูทีมอะไรดีคนเกาหลีคนนี้เห็นกันบ่อยครับสำหรับ top 10 ตำนานไหนดูซิ ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวชนอย่างยางามิไทจิโนเอาไปกันต่อมีใครให้เราส่องไหมอ่ะคุณเทสึหน่อยคุณเทสึน่าจะใช้นะนี่ยางามิไทจิเขาก็คงเลือกใช้เหมือนกันเนาะอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยเหมือนกันเหตุผลที่คุณเทสึเลือกใช้นี่บอกตามตรงว่าผมอ่านไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกใช้ยางามิไทจิไปใช้พวกอควาดีกว่าไหมนะไม่รู้ว่าเขาได้ปั้นด้วยหรือเปล่านะสำหรับพวกอควาแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะปั้นนะไอ้พวกตัวที่แบบน่าจะเป็น meta เนี่ยเขาน่าจะปั้นอยู่นะขนาดฟิตเมื่อกี้เขายังปั้นมาเลยแต่ผมก็พอมีเหตุผลนะครับว่าที่เขาสามารถเลือกหยิบไทจิมาใช้ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือกอความาใช้งานก็ได้เนื่องจากอควาเนี่ย skill debuff ขัด heal เนี่ยมันมีอยู่ในรีไวที่เขาเอามาใส่ในทีมอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกอควาที่มันมีขัด heal เหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอความันมีร่างโคลนกับหยุด5วิบางคนก็อาจจะเลือกทางนั้นมากกว่าเพราะว่าปล่อยตัวเยอะติดอยู่5วิได้ดีมากกว่านั่นเองแต่ความหลักคร่าวๆของเหตุผลที่ว่าทำไมยังไม่ไทจิไม่ถูกเลือกก็น่าจะประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกันนั่นเองเนาะแต่ว่าเราไม่ใช่ลีกท็อปตำนานครับผมเราเล่นอยู่ลีกเพชรลีกมาสเตอร์เนี่ยใช้ได้ใช้ไปเถอะครับมันยังคงเก่งกาจอยู่เก่งยังไงเดี๋ยวผมลองหยิบมาเล่นให้ดูกันเลยดีกว่าขอแบบไม่ตึงมากเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นเอานะอ่ะทีมนี้แล้วกันเจอไทจิฝั่งตรงข้ามด้วยโดยที่ผมใช้จะหน้าตาประมาณนี้เนาะผมลองเอาเอเลนออกนิดนึงแล้วลองใส่ยังไม่ไทจิลงมาเล่นดูว่ามันเล่นได้ไหมในปัจจุบันนี้เนี่ยข้ามเดือนโคโรโบดิจิมอนมาแล้วเนี่ยความถึกมันหายไปตามข่าวลือไหม ก็เผื่อพิสูจน์ข่าวลือไปด้วยได้เลยในคลิปนี้นะครับนอกจากเหตุผลที่ให้ไปหมดแล้วนั่นเองนะมาลองดูกันดีกว่าไหวไหมเมื่อกี้มัวแต่พูดนะครับไม่ได้กดปล่อยตัวหยุด5วิติดแล้วก็ปล่อยตัวไม่ออกเลยไง ติดยกลอยอีกเอาเข้ามาติดมันทุกอย่างเลยจังหวะนี้นะครับมา auto ช่วยนิดนึงโอ้โหยกกันมันหยดเลยฝั่งตรงข้ามดูนะยากามิ9ดาวฝั่งเขานะครับค่อนข้างที่จะยืนถึกยืนทนยืนนานดูเด็พลาดรัวๆโอ้โหจะเอาอะไรไปตีเข้าครับจังหวะนี้ดูดิโดนมูฟไปก็ไม่ตายนะ เกินไปหรือเปล่าน้องอ้าวเผลอกดอมตะไปนะครับนึกว่าเขาใช้ item ไม่เป็นไรครับกดแล้วกดไปเลยแล้วกันไปลุยต่อ ดูดิไทจิเราก็ยังยืนได้นะขนาดแค่ร่าง hyper นะผมถึงแม้จะยืนข้างหลังในหน่อยนึงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมใส่เกียร์ไม่สุดด้วยนะครับก็คือเกียร์บ้านๆเลยคาถาคริสต์มาสรองเท้ากบกระดิ่งก็ใช้งานได้ดีแล้วความถึกก็อย่างที่เห็นยืนกันยาวๆนะครับและยิ่งดูดิถ้าเขาปั้นเป็นร่าง9ดาวนะโอ้โหดูดิยืนเป็นวันนะครับฝั่งผมก็ยืนเป็นวันเหมือนกันแค่อาจจะปล่อยตัวช้ากันนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่มีลด cooldown Ranger นั่นเองนะก็เลยอาจจะเห็นจำนวนไม่มากเท่าไหร่ถ้าโดนรุมกระทืบตายไปอาจจะมีตัวมาชดเชยได้น้อยหน่อยเนาะแต่ฝั่งตรงข้ามดูสิเขาปล่อยตัวค่อนข้างที่จะไวนะครับก็จะเห็นได้ว่าปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็ยืนรับ damage ขึ้นพาดกันรัวๆเหมือนที่ เราเคยใช้งานในตอนเดือนที่มันออกมานั่นเองไม่มีการโดน nerf ให้มันเปาะลงแต่อย่างใดเนาะใช้แล้วข่าวลือนี่ค่อนข้างที่จะเป็นเท็จกันนิดนึงนะอ่ะมากันต่อครับทีมถัดมาไหนลองดูซิทีมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับมาลองดูกันนิดนึง เสียเปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเผลอกด auto ก่อนเข้าเกมมามันก็เลยเอาจำนวนแร่ไปกดคริสตัลแทนนะไม่ได้มาปล่อย Ranger ชุดแรกนะครับแต่ว่า ID หลักเราแร่ Ranger ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับก็เลยยังปล่อย Ranger ได้ครบ10ตัวอยู่นะสำหรับชุดแรกนะครับ มาต่อไหนดูดิยางอามิไทจินี่ครับยืนข้างยมทูตกันเป็นเพื่อนเลย ถึงแม้จะโดน stun ง่ายไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะเรื่องความถึกเห็นไหมยืนกันครบทุกตัวนะครับบอกได้เลยว่า ถึกเหมือนเดิมนี่ขนาดแค่ hyper max ถ้า9ดาว max นี่ไม่อยากจะพูดยิงกันเป็นวันนะครับดูสิเหมือนกับมายากลเลยถึกเหมือนกันโดนสถานะง่ายคล้ายๆกันเลยนะเป็นตัวที่แบบต่างกันนิดเดียวก็คือมายากลเนี่ยมันมี cooldown 3 วิใน skill ผลักกระเด็นเท่านั้นเองภาพรวมจะเห็นได้นะครับในทุกตาที่เราเล่นมาเนี่ยถ้าไม่ได้เจอตึงเปรี้ยที่แบบโอ้9ดาว max ทั้งทีม damage จัดจ้านโดนใจอัปเกรดท่าทั้งทีมเนี่ยเราสู้ไหวแน่นอนครับสำหรับตัวละครอย่างยังมิไทจิตัวนี้ผมแม้ผมจะใส่เกียร์บ้านๆอย่างที่เห็นนี่ก็หยิบจับมาเล่นได้สบายหรือมากหากคุณลีกไม่ได้สูงอะไรมากเนี่ยตัวนี้ก็จะยิ่งถึกเป็นพิเศษเลยเนาะเพราะว่าลีกล่างคงไม่ได้มีตัวครบถ้วนสมบูรณ์กันทุกทีมนั่นเองครับเวลาเราไปตีคู่ต่อสู้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาพูดคุยเหตุผลเกี่ยวกับทำไมยางมิไทจิถึงไม่ติดทีมระดับท็อปตำนาน meta โนะและหวังว่าทุกคนจะยังคงใช้ยางามิไทจิอยู่สำหรับวันนี้ก็ลากันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย